วิปัสสนากรรมฐานบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า จากหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่ห้า ดิฉันเกิดที่จังหวัดนราธิวาส วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เมื่อดิฉันเกิดได้สามเดือน ก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ จำได้ว่าตอนเด็กๆนั้น ดิฉันจะตามคุณย่าไปวัดเป็นประจำ และคุณย่าจะทอดกฐินทุกปี ไปทางเรือ ไปวัดแถวอยุธยาบ้าง อ่างทองบ้างจังหวัดสิงห์บุรีบ้าง ตอนอายุ เจ็ดถึงแปด ขวบ ดิฉันฝันเห็นเทวดา ท่านยืนอยู่บนต้นไทร เป็นต้นไทรต้นใหญ่ ขึ้นอยู่หน้าบ้านริมคลอง เทวดาท่านบอกดิฉัน ถ้ามีอะไร เดี๋ยวท่านจะช่วย ท่านไม่ได้พูดออกเสียงหรอกนะ แต่เราเข้าใจ เทวดาท่านนุ่งผ้าลายยกดอก สีทองสดใส แต่ไม่ได้ใส่เสื้อ มีแต่สังวาลทับทรวง ท่านสวมชฎาด้วยนะ เรื่องนี้ดิฉันไม่ได้เล่าให้ใครฟัง ไม่รู้ว่าเทวดามีจริงหรือเปล่า มีอยู่วันหนึ่ง ช่วงเวลากลางวัน ดิฉันลงไปว่ายน้ำเล่น และได้ทำสร้อยตกน้ำ น้ำก็ลึก คลองก็กว้าง เมื่อกลับมานั่งที่ท่าน้ำใต้ต้นไทร ดิฉันไม่กล้าขึ้นบ้านหรอก กลัวจะโดนตี แต่ก็เหมือนมีอะไรมาดลใจ ให้ดิฉันว่ายน้ำไปกลางน้ำ ทั้งที่น้ำตรงนั้นลึก ดิฉันยืนไม่ถึง และเมื่อดำลงไป ก็กำดินขึ้นมาหนึ่งกำมือ มีใบสนเต็มไปหมด และที่สำคัญมีสร้อยของดิฉันด้วย ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่านี้ ดิฉันจำได้จนถึงทุกวันนี้ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ดิฉันได้ทำการสมรสกับคุณดิเรก นามสกุลปัทมาดิลก ตอนนั้นดิฉันอายุ สิบแปด ปี มีบุตรสี่คน และได้ย้ายที่อยู่ไปหลายจังหวัด ในปีพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสาม ได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อยู่ดีๆตาก็มองไม่ค่อยเห็น ยิ่งข้างซ้ายนะ มืดสนิท ตอนนั้นดิฉันกลุ้มใจ และคิดมากจนนอนร้องไห้ทุกวัน จนคืนหนึ่ง มีคนมาเข้าฝัน บอกว่าไม่ต้องไปรักษาหรอก อีกหกเดือน เดี๋ยวก็จะหายเอง ดิฉันก็เชื่อตามความฝันนั้น ก็ไม่ได้ไปรักษาอะไร ส่วนตาข้างขวา ก็พอมองเห็นได้เล็กน้อย แต่ต้องใส่แว่นช่วย ดิฉันก็ใช้ตาข้างเดียวมาตลอด พอถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง คุณดิเรกก็ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ เป็นนายอำเภอจอมพระ เราอยู่ที่นั่นสามปี ก่อนจะย้ายมาเป็นนายอำเภอที่สิงห์บุรี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า พอมาอยู่ที่สิงห์บุรี ดิฉันก็รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกไม่สบายกายเท่าไหร่ เพราะดิฉันเป็นโรคนิ่ว กินยาทั้งไทยและฝรั่ง รักษาอย่างไรก็ไม่หาย จิตใจของดิฉันร้อนรนอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกเป็นห่วงอะไรเต็มไปหมด ทั้งที่ลูกสาวคนโตของดิฉันก็เป็นพยาบาล อยู่บ้านที่สมุทรปราการคนเดียว ลูกชายก็กำลังเรียนหนังสือ ลูกสาวคนเล็กนั้นกำลังเรียนอยู่ปีหนึ่ง บ้านพักที่ดิฉันอาศัยก็มีบรรยากาศเย็น แต่ดิฉันกลับไม่นึกอยากจะอยู่ พอดีรู้จักพรรคพวกที่ตลาดสิงห์บุรี มีเจเตียง ร้านพูนทรัพย์สิน เป็นหัวหน้าจัดรถ แล้วก็มีคุณป้าสุ่ม มีคุณพี่ยุพิน เรามีการประมาณ ยี่สิบ คน จะมาที่วัดอัมพวันทุกวันพระ มาตั้งแต่บ่ายสอง แล้วก็กลับบ้านกันตอนเที่ยงคืน ดิฉันก็มาวัดแบบนี้บ่อยๆ มาได้ประมาณหนึ่งเดือน ก็รู้สึกว่าจิตใจของดิฉันสงบขึ้น อยากให้ถึงวันพระไวๆ พระครูภาวนาวิสุทธิ์ หรือหลวงพ่อจรัญ ท่านเมตตาสอนพวกเราปฏิบัติธรรม ท่านสอนดิฉันด้วยตัวท่านเอง สำหรับตัวดิฉันนั้น นับว่าหลวงพ่อจรัญท่านเป็นผู้มีพระคุณ ทั้งมีพระคุณกับตัวดิฉัน และมีพระคุณต่อครอบครัวของดิฉัน เป็นบุญของดิฉันอย่างยิ่งที่ท่านเมตตา ตอนที่อยู่สิงห์บุรีนั้น ดิฉันจะขยันปฏิบัติ แม้เวลานอน เมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้น ตีหนึ่งตีสอง ดิฉันก็จะลุกขึ้นล้างหน้า ลุกขึ้นมาปฏิบัติ และก็ได้ผลมากนะ แม้แต่โรคนิ่วที่ดิฉันเป็นอยู่ กินยาหลายหมอก็ไม่หาย แต่เมื่อนั่งปฏิบัติธรรม มีอยู่ครั้งหนึ่ง มีเสียงดัง คลับคล้ายคลับคลาเหมือนเสียงปืน และมีลูกไฟวิ่ง วิ่งเข้าไปในดวงตาข้างซ้ายของดิฉัน ดิฉันนั่งแล้วเห็น เห็นแบบนี้ถึงสองครั้ง จึงรู้ได้ว่าเรามีกรรม และนี่เป็นกฎแห่งกรรมที่ทำให้ดิฉันมองไม่เห็น ดวงตาข้างซ้ายของดิฉันมองไม่เห็นประมาณ สามสิบ ปี ไม่น่าเชื่อเลยว่ากรรมจะตามทันขนาดนี้ เพราะเท่าที่จำได้นะ ในชาติภพนี้ ดิฉันไม่เคยทำใครเอาไว้ แต่ตอนนี้ ตาของดิฉันหายเป็นปกติ ดิฉันไม่ต้องใส่แว่นแล้ว หลวงพ่อจรัญท่านเมตตาถามดิฉัน ก่อนเริ่มปฏิบัติธรรม และตอนนี้ดิฉันรู้สึกแตกต่างกันอย่างไร ดิฉันก็มาคิดดู ก่อนปฏิบัติ ดิฉันเหมือนเรือที่ไม่มีหางเสือ ปล่อยตามกระแสคลื่นลม เสียดายเวลาที่ผ่านไป แต่พอปฏิบัติแล้ว เรารู้ตัวและมีสติอยู่ตลอดเวลา แม้แต่ความฝันก็ยังเป็นนิมิตบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า และบางครั้งก็ยังย้อนไปในอดีตได้ด้วย เมื่อดิฉันสงสัยตัวเองว่าตอนมาเกิดนั้น ดิฉันมาเกิดได้อย่างไร เพราะบ้านที่เกิด ดิฉันก็ไม่เคยเห็น ระหว่างนั่งสมาธิ ดิฉันจึงนิมิตเห็น เป็นรถรางขนาดเล็ก ไม่มีหลังคา มีคนนั่งเต็มไปหมด รถที่ว่านี้วิ่งเร็วมาก วิ่งอยู่ในป่าที่มีต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้น พอไปเห็นบ้านหลังหนึ่ง ก็เห็นเป็นเวลากลางคืนเดือนหงาย รถก็เหวี่ยงแวบเข้าไปเลย เป็นบ้านสถานีรถไฟ ดิฉันจึงระลึกได้ว่า คุณพ่อของดิฉันนั้น ท่านทำงานที่สถานีรถไฟ บางครั้ง ดิฉันก็มีเรื่องทุกข์ ก็จะกราบพระพุทธเจ้า และระลึกถึงหลวงพ่อจรัญเสมอ ดิฉันจะปรารภกับท่าน ชาตินี้ไม่เคยสร้างทุกข์ให้ใคร ทำไมดิฉันถึงทุกข์อย่างนี้ แล้วดิฉันก็เข้าปฏิบัติ ระหว่างที่เข้าปฏิบัติ ก็ได้นิมิตเห็นภาพในอดีต ซึ่งเป็นอดีตชาติ มีอยู่ชาติหนึ่ง ดิฉันเคยเกิดเป็นผู้หญิง และมาสร้างพระพุทธรูป มาถวายที่วัดอยุธยา แต่ดิฉันไม่ทราบว่าวัดไหน ดิฉันก็กราบเรียนให้หลวงพ่อจรัญท่านทราบ และอีกชาติหนึ่ง เห็นตัวเองเป็นผู้ชายที่กำลังเมาเหล้า และทะเลาะกับเมียที่มีลูกเล็ก เห็นแล้วก็น่าสงสารจับใจ แต่ชาตินี้ดิฉันมีกุศล ดิฉันกลัวคนกินเหล้า แต่สามีและลูกชายของดิฉัน เขาก็ไม่กินเหล้า โดยที่ดิฉันไม่ได้บังคับ และไม่ได้ขอร้องกันเลย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทางการได้ย้ายคุณดิเรก ไปเป็นนายอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ตัวดิฉันเองไม่อยากไป เสียดาย ที่ต้องอยู่ไกลครูบาอาจารย์ และต้องอยู่ไกลจากพรรคพวก ดิฉันรู้สึกสนิทสนม และรักกันเหมือนญาติพี่น้อง เมื่อมาอยู่ที่จังหวัดระยอง ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่ ดิฉันก็จะกลับไปปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวัน บางครั้งเข้ากรรมฐานเจ็ดวันบ้าง บางครั้งเข้าปฏิบัติกรรมฐานสิบห้าวันบ้าง ตอนนั้นคนยังไม่มากเหมือนทุกวันนี้ ห้องกรรมฐานมี เก้าถึงสิบ ห้อง ส่วนมากนะ ก็จะมาเข้าอยู่ปฏิบัติคนเดียว ไฟฟ้าจะมีเฉพาะในห้อง เมื่อเปิดแล้วจะสว่าง เวลาไปถวายสอบอารมณ์ หลวงพ่อจรัญท่านจะเมตตาถาม ขาดเหลืออะไรบ้างหรือเปล่า ไฟฟ้าสว่างไหม ดิฉันก็จะกราบเรียนท่าน ไม่ได้เปิดไฟ เพราะนกจะตื่น นกจะร้องกันเจี๊ยวจ้าวไปหมด แต่พอตอนมืด ดิฉันเปิดไฟดู ก็ไม่มีนกร้องอีกเลย คงเป็นเพราะความเมตตาของหลวงพ่อจรัญ ท่านคงเรียกนกให้ไปอยู่ที่กุฏิของท่านกันหมด ไม่อยากให้รบกวนคนปฏิบัติธรรม ตามปกติ ดิฉันเป็นคนไม่เชื่อเรื่องอะไรง่ายๆ เมื่อมาอยู่ห้องกรรมฐาน เวลาประมาณหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ดิฉันจะได้กลิ่นหอม เป็นกลิ่นหอมมากๆ ที่ไม่เคยได้กลิ่นจากที่ไหน และบางครั้งจะมีเสียงมโหรีเบาๆ มีฆ้องให้จังหวะ ได้ยินถึงสามวัน ดิฉันก็คอยสังเกตนะ ว่ากลิ่นที่ว่านี้ เสียงที่ได้ยินนี้ มันจะดังมาจากไหนกัน ตั้งแต่คราวนั้นจนถึงตอนนี้ ยี่สิบ ปีแล้ว ดิฉันไม่เคยได้กลิ่น และไม่เคยได้ยินเสียงนั้นอีกเลย เมื่อครั้งที่ปฏิบัติอยู่ในห้องกรรมฐาน ได้ยินเสียงคนสวดมนต์ ได้ยินเสียงดังมาก ดิฉันก็นึกสงสัย ใครกันนะมาสวด ในใจก็นึกอยากเห็น แค่ดิฉันนึกเท่านั้น ปรากฏมาให้เห็น นั่งเสียติดเลย เป็นผู้หญิง อายุแปดสิบกว่า ดิฉันก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้หลวงพ่อจรัญฟัง หลวงพ่อจรัญท่านว่า ที่เห็นน่ะ แม่ชีก้อนทอง ตอนนี้เป็นเทพไปแล้ว อยู่มาตอนหลัง หลวงพ่อจรัญท่านสร้างห้องกรรมฐานเพิ่มขึ้น มีอยู่แถวริมรั้ว ติดกับโรงเรียน เดี๋ยวนี้เป็นหน้าวัด มีห้องหนึ่ง เป็นของเจเตียง แกจะปิดเอาไว้ แต่ถ้าดิฉันมาปฏิบัติ แกก็จะเปิดห้องให้ และขอให้อยู่ห้องของแก พอดิฉันเข้าไปอยู่เรียบร้อย แกก็เล่าให้ฟัง มีคนเข้าทรง เขาบอกว่าห้องนี้แรง เพราะปลูกทับประตูเมืองโบราณ มีทหารอยู่เต็มไปหมด ตอนที่ดิฉันได้ยิน ดิฉันก็ชักใจไม่ดี ดิฉันก็พูดกับเจ๊เตียง ไม่มีอะไรหรอก เรามาสร้างความดี แต่ส่วนลึกแล้ว ดิฉันก็ชักใจเสียว เพราะตอนนั้นมาเข้าปฏิบัติอยู่คนเดียว ไม่มีใครอยู่ด้วย แต่พอดิฉันมาเข้าปฏิบัติ โอ้โห มีทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่ แต่งตัวเรียบร้อย เขามานั่งพนมมืออนุโมทนากัน ดิฉันก็เห็นแบบนี้อยู่หลายครั้ง เรียกว่าเห็นจนชิน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คุณดิเรกมาเป็นนายอำเภอที่เมืองระยอง และในปีเดียวกัน ก็ย้ายไปเป็นนายอำเภอที่จังหวัดจันทบุรี รับราชการได้ เจ็ดแปด เดือน คุณดิเรกก็ป่วยเข้าโรงพยาบาล และเป็นเวลาใกล้เคียงกัน ที่หลวงพ่อจรัญประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ท่านเมตตาไปเยี่ยมคุณดิเรก ท่านไปถึงจังหวัดจันทบุรี ทั้งที่คอของท่านก็ใส่เฝือก ดิฉันเห็นแล้วก็ตื้นตันใจ และสำนึกเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ที่จังหวัดจันทบุรีในเวลานั้น มีพวกเขมรเข้ามาทางจังหวัดตราด จะเผาบ้านเรือนราษฎร เผาตามเขตชายแดน และอยู่บริเวณเขาสอยดาวเป็นทางลัด ข้าราชการที่อำเภอและดิฉัน ไม่อยากให้หลวงพ่อจรัญท่านกลับทางนั้น แต่ท่านเห็นว่าใกล้ดี และจะได้ถึงสิงห์บุรีไวๆ ท่านจึงถูกเขมรกักรถเอาไว้ แต่สุดท้ายก็อนุญาตให้ไป พร้อมกับถวายของให้ท่านมาอีก ต่อมาในเดือนเมษายน คุณดิเรกก็ถึงแก่กรรม หลวงพ่อจรัญท่านก็เมตตาครอบครัวดิฉัน จัดรถ พาพรรคพวกจากสิงห์บุรี มาร่วมงานพระราชทานเพลิงศพ นับว่าเป็นพระคุณอย่างสูง ที่ท่านเมตตาครอบครัวดิฉัน มาเมื่อเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตั้งแต่ต้นปีเลย ดิฉันรู้สึกใจคอไม่สบาย ฝันเห็นงานศพถึงสองครั้ง เป็นงานพระราชทานเพลิงศพ มีกองเกียรติยศอยู่สองข้างทาง เห็นทหารแต่งตัวเต็มยศ และตัวเองก็ไปงานนี้ด้วย ดิฉันก็นึกสงสัย จะเกิดอะไรขึ้นหนอ ทำไมช่วงนี้ เห็นนิมิตถึงหลวงพ่อจรัญ ท่านมาเตือนให้ทำความเพียร บอกว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเขา เพื่อนเขาไปกันหมดแล้ว พอวันที่สามมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ลูกชายของดิฉัน พันโทเด่นศักดิ์ ปัทมาดิรก ก็เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน และก็เป็นอย่างที่เห็นทุกประการ มีกองเกียรติยศ มีทหารแต่งตัวเต็มยศเต็มไปหมด นับว่าเป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่นิมิตมาบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า เป็นความทุกข์และสะเทือนใจอย่างแสนสาหัส โชคดีที่ดิฉันมีพุทธคุณ มีธรรมคุณ มีสังฆคุณ จึงคลายความทุกข์ไปได้บ้าง ยิ่งทุกข์ ดิฉันก็ยิ่งปฏิบัติ วันไหนที่ดิฉันนอนไม่หลับ ดิฉันก็นั่งภาวนาไปตลอดทั้งคืน จึงดับทุกข์ไปได้มาก ดิฉันได้บอกตั้งแต่แรกแล้ว ว่าเป็นบุญอย่างใหญ่หลวง ที่ได้พบครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อจรัญ และบัดนี้นับเป็นโอกาสอันดี ที่ดิฉันได้บอกเล่าเรื่องราวของการปฏิบัติ และข้อความที่เป็นประโยชน์ เกิดบุญกุศล ดิฉันขอกราบบูชาพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวิสุทธิคุณ มาณโอกาสนี้ด้วย วิปัสสนากรรมฐาน บอกเหตุการณ์ล่วงหน้า เรื่อง ประสบการณ์การปฏิบัติธรรม เจ้าของเรื่อง คุณโสภา ปัทมดิลก จากหนังสือ กฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่ห้า เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม